สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อสัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยมารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีรับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมาก ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ High Priestess 1ไม้เท้านะคะ พลังงานของการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะดีมากขึ้นกว่าเดิม Queen of Pentacles ไพ่ World นะคะ แล้วก็7ไม้เท้า อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องบุกต้องลุยอยู่บ้าง ก็ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะนะอย่างที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอน พลังงานโดยภาพรวมค่อนข้างดีนะคะ 1ดาบ คุณจะได้รับความสำเร็จจากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ จะได้อะไรมา มันก็ต้องปาดเหงื่อกันหน่อยนะคะ แล้วคุณจะได้เห็นคุณค่านะกับความสำเร็จที่คุณได้รับ 8 ดาบ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณต้องแก้ไขอยู่บ้าง ก็อย่าได้กลัวนะคะ เราก็เก่งจากปัญหานะเก่งจากอุปสรรคที่คุณเจอนั่นแหละ ทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะคะทำให้คุณ เติบโตขึ้นเก่งขึ้นนะมีวุฒิภาวะในการตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ2ถ้วยความสัมพันธ์ดีๆนะที่กำลังจะเกิดขึ้นไพ่ Judgment นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Kings of Cup เป็นดวงชะตาที่จะได้รับความรักความเมตตา มีคนเข้ามา support เราช่วยเหลือเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ดูราบรื่นมากขึ้นนะคะ เพราะคุณจะได้รับ การร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมากๆหรือการทำงานที่เป็นกลุ่มเป็นทีมนะก็ได้ทำงานกับคนเก่งคนที่มีความสามารถ ทำงานแล้วมันเป็นพลังงานดีๆนะที่ทำให้การทำงานต่างๆมันก็ลุร่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะหรืออาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการปรับตำแหน่งได้เลื่อนขั้นนะคะเลื่อนตำแหน่งได้รับความไว้วางใจมากขึ้นหรือได้แสดงสภาวะของความเป็นผู้นำได้อย่างดีเยี่ยมก็ได้นะคะได้เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าคนนายคนที่มีลูกน้องมีบริวารในการควบคุมซึ่งเราก็ต้องปกครองคนด้วยความยุติธรรมไม่ลำเอียงแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจกันจะทำให้ลูกน้องเนี่ยเชื่อฟังคำสั่งทำงานให้แบบถวายหัวกันเลยนะคะนะก็ขอให้คุณเป็นหัวหน้าที่ดีที่ทำให้ลูกน้องรักนะลูกน้องก็ทำงานให้นะเป็นอย่างดีนะคะเป็นดวงชะตาที่คุณกำลังจะได้เจอสิ่งที่ดีเจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นเหมือนคุณกำลังจะได้รับความสำเร็จในเส้นทางที่คุณได้เลือกนะคะนะตอนที่เราเลือกสิ่งนั้นนะเลือกทำสิ่งที่คุณตัดสินใจเนี่ยอาจจะรู้สึกลังเลกังวลใจแต่พอคุณได้ลงมือทำพอได้ เดินไปในเส้นทางที่คุณได้เลือกเดินเนี่ยมันก็เริ่มมีสัญญาณดีๆว่าคุณกำลังมาถูกทางแล้วนะคะดังนั้นจงตัดความไม่มั่นใจออกไปตัดความกังวลใจแล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจแทนเชื่อเถอะว่าสิ่งที่คุณเลือกทำมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคุณเสมอนะคะเมื่อเราตัดสินใจหรือชัดเจนทำสิ่งใดก็ตามก็ต้องทำให้สำเร็จทำให้เต็มที่สุดความสามารถเพื่อที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะและไพ่ Judgment ก็ยังเป็นไพ่ของการได้รับผลการกระทำในอดีตด้วยถ้าก่อนหน้านี้นะชาวราศีกันมีความขยันหมั่นเพียรมีความเพียรพยายามตั้งใจนะคะคุณก็จะได้รับความสำเร็จนะอย่างที่คุณปรารถนานะสิ่งที่คุณลงมือทำมันกำลังจะส่งผลดีกับชีวิตของคุณแล้วนะคะทำดีย่อมได้ดีแต่ถ้าก่อนหน้านี้นะเราขี้เกียจนะคะทำอะไรไม่ดีไว้เนี่ยก็เตรียมนะรับผลของการกระทำที่ไม่ดีนั้นได้เลยนะคะใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นดังนั้นก็ขอให้ชาวราศีกันเนี่ยกระทำแต่ความดีไว้นะมีความขยันหมั่นเพียรนะก็จะทำให้ชีวิตของคุณได้เจอสิ่งที่ดีเจอความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนานะคะมีดวงได้เจอคนที่ถูกใจอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่นะคะเข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิดมาเป็น partner ในการทำงานก็ได้หรือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะก็อาจจะได้เจอ ลูกค้าที่ดีเจอคู่ค้าใหม่ๆก็ได้หรืออาจจะมีเรื่องของ การทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนนะคะ ซึ่งเราก็ต้องดูเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีๆด้วยนะ เพื่อป้องกันการโดนเอาเปรียบในอนาคต คือตอนนี้ทุกอย่างโอเคแหละนะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่ได้เลยนะคะนะเราก็ต้องพยายามรัดกุมให้มากขึ้น เพื่อป้องกันคนที่จะมาเอาผลประโยชน์จากเราด้วยแล้วก็เป็นดวงชะตาที่โดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนโสดนะคะ มีเกณฑ์นะได้เจอคนที่คุณรู้สึกถูกชะตาอยากคุยอยากรู้จักนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนๆกันก็ได้นะคะ ที่มีความรู้สึกดีทีเล็กทีละน้อย แปรเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะแล้วดูเหมือนเขาคนนั้นก็รู้สึกดีกับเราก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในรักที่คุณปรารถนาด้วย หรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ก็เป็นคู่รักที่ take care กันดี ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันดีมากๆ หวานชื่นนะกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่รักนะชาวราศีกันย์นะคะนะก็เป็นความรักความสัมพันธ์ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นนะกับคู่รักแล้วก็คนโสดนะชาวราศีกันย์นะคะเป็นดวงชะตาที่ช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆ นอกจากเสน่ห์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ จะมีเสน่ห์ในเรื่องของความรู้ความสามารถ เหมือนศักยภาพของเราเนี่ยนะเหมือนเป็นที่ถูกใจของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ อาจจะหยิบยื่นโอกาสดีๆ ในเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ แล้วคุณก็สามารถที่จะใช้ประสบการณ์ในการทำงานในที่คุณผ่านมาเนี่ยนะนำมาปรับใช้ได้อย่างดีเยี่ยม เหมือนคุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีในการประเมินผลงานต่างๆนะคะ ในการทำสิ่งต่างๆได้ดี ซึ่งเซนส์นั้นมันก็มาจากสิ่งที่คุณได้เจอนั่นเอง มันก็หล่อหลอมทำให้คุณเก่งขึ้น สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ เอาตัวรอดได้ดีในสถานการณ์คับขันต่างๆนะคะ งานที่ต้องใช้ไอเดีย ใช้ความคิดนะ ใช้จินตนาการเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆ ความคิดสติปัญญาดี สามารถ คิดทำผลงานต่างๆที่มันโดดเด่นทำให้คุณได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นนะคะ อาชีพที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆ งานด้านแฟชั่น เครื่องประดับ เครื่องสำอาง หรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยช่วงนี้ดีนะคะ เฮงปังดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการขายผลิตภัณฑ์นะผ่านสื่อออนไลน์นะก็ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องของการเงินด้วย เป็นดวงที่พลิกฟื้นนะคะ การเงินฟื้นดีขึ้น หรือถ้าดีอยู่แล้วนะก็จะดีขึ้นแบบทวีคูณคูณ2กันเลย อาจจะถึงขั้นเป็นเศรษฐีกันเลยทีเดียวนะคะ ก็มีเงินนะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นกอบเป็นกำทำให้คุณมีเงินมีรายได้นะเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะได้เงินจากการทำอะไรใหม่ๆทำงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรืออาจจะเจอลู่ทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ขอให้เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายด้วยนะคะนะทำในสิ่งที่ดีไว้นะชีวิตมันก็จะยิ่งดีทวีคูณเนี่ยมีไพ่ Queen of Pentacles นะคะ หากเป็น ผู้หญิงชาวราศีกันย์นะก็เป็นผู้หญิงเก่งนะคะ หาเงินเก่งนะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครเลยก็ได้นะคะนะสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวของคุณได้ หรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยก็ดีนะคะ อาจจะทำงานกับบริษัทข้ามชาติ บางท่านอาจจะมีแผนไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะคะ ไปทำงานต่างประเทศแล้วก็เหมือนส่งเงินมาให้กับครอบครัวที่เมืองไทยก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของการไปเรียนต่อนะคะ เรียนเสริม เรียนด้านภาษาเพิ่มก็ได้ เพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการทำธุรกิจให้ดีมากขึ้น หรือเป็นการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยว บางท่านอาจจะมีแผนไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนนะคะ กับคนในครอบครัวก็ได้นะ ก็จะมีเรื่องของการเดินทางที่มันจะส่งผลดี มีโชคลาภ มีความสำเร็จ แล้วก็การเดินทางนั้นอาจจะนำพาคุณไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเจอคนใหม่ๆ อาจจะมี passion ที่ดี มีแรงบันดาลใจในการกลับมาทำอะไรบางอย่างนะ เพื่อสร้างความก้าวหน้า สร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณก็ได้ อาจจะทำให้คุณมีมุมมองการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปก็ได้นะคะ บางทีบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณในทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ไพ่7ไม้เท้านะคะ อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจนะต้องบุกต้องลุยอยู่บ้าง อาจจะมีเรื่องที่มันเหนือความคาดหมายเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณต้องใช้สติในการแก้ไขปัญหานะคะ ถ้าใช้อารมณ์นี่ไม่ได้นะ อาจจะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีก็ได้ ก็ขอให้มีสติในทุกๆการกระทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม สติเท่านั้นนะที่จะช่วยเหลือเราได้นะคะ แล้วก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะถ้าเห็นว่าเราสามารถที่จะหาเงินได้มากขึ้น มีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตแล้ว คือเราอย่าเลิกนะคะ เรายังคงต้องขยันทำงานต่อไป หมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถอยู่เสมอ ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอน ยามขึ้นอย่าเหลิง ยามลงเราก็อย่าท้อ ยามที่ชีวิตมันเหมือนจะตกต่ำนะคะ มีแต่เรื่องแย่ๆ ก็อย่าเพิ่งสรุปว่าชีวิตเราแย่ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นนะลงต่ำมาเพื่อที่จะเตรียมตัวพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้น อาจจะต้องมีบททดสอบนะคะ มีสิ่งที่เราต้องพยายามผ่านไปให้ได้นะ ถ้าเราผ่านไปได้นี่มันก็จะมีสิ่งดีๆ มีความสำเร็จรอคอยคุณอยู่เพียบเลยทีเดียวนะคะ ขอให้ชาวราศีกันย์กระทำแต่ความดีไว้นะคะ คิดดีทำดี พูดในสิ่งที่ดี ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน แล้วก็หากคุณสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ มีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วนะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ส่งต่อพลังงานดีนั้นนะไปช่วยเหลือผู้ยากไร้คนที่เดือดร้อนนะไปทำบุญทำทานไปช่วยเหลือคนที่เขาอาจจะด้อยโอกาสต่างๆนะคะ เหมือนเป็นพลังงานของการหยิบยื่นความช่วยเหลือการให้ยิ่งให้ก็จะยิ่งทำให้ ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้ามากขึ้น แต่ว่าการจะไปช่วยเหลือใครนั้น ก็เอาเท่าที่เราไหวแล้วก็มีขีดจำกัด อย่าช่วยเหลือใครเกินตัว จนทำให้เราเดือดร้อนซะเองนะคะนะก็ต้องมีขีดจำกัดด้วยแล้วก็การจะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันก็สามารถช่วยได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องช่วยเหลือเรื่องเงินเสมอไป ให้ความรู้ให้กำลังใจให้โอกาสก็ได้ เหมือนที่เราได้รับโอกาสที่ดี แล้วเราก็ประสบความสำเร็จแล้ว ส่งต่อโอกาสนั้นให้กับคนที่ด้อยโอกาสต่างๆ ก็เป็นการทำบุญนะเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรา อานิสงส์ผลบุญนั่นแหละ ที่จะช่วยหนุนนำทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญนะมีแต่ความรุ่งเรืองเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ